เวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดในรอบศตวรรษกำลังใกล้เข้ามาแล้วในปี 2023 นี้ สัมมนาออนไลน์แรกแห่งปี 2023 Great Reset and New Start 2020 ถึงล้างครั้งใหญ่และสู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ 2020 มีค่าใช้จ่าย จัดขึ้นเสาร์ที่ 28 มกราคม 66 เวลา 18.30 ถึง 21.30 น.สด และมีเพียงรอบเดียวเท่านั้น สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ LINE ID เสก9599 ยังมีคอร์สสัมมนาออนไลน์ที่ผ่านมาและน่าสนใจอีกหลายคอร์ส คอยติดตามในเร็วๆนี้ ความจริงที่หลายคนกลัว ไม่กล้าที่จะคาดการณ์ยอมรับกับมัน สรุปสาระสำคัญของเงินสำหรับคนทั่วไป 7 ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ 2020 จุดเริ่ม จุดเปลี่ยน และจุดจบระเบียบโลกเก่า ปฏิรูประบบโลกใหม่ในศตวรรษที่ 21 และผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่อง ArjarnSek 5.0 มุมมองบูรณาการ เศรษฐกิจ การเงิน การเมือง สังคม ภูมิรัฐศาสตร์โลก การศึกษา ปรัชญา และพุทธศาสตร์ สามารถทำได้ผ่านเลขที่บัญชีตามนี้ ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้ เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ การมาเยือนทำเนียบขาวนะครับของประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับของยูเครนนะครับ มาพบปะหารือกับประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับของสหรัฐที่ทำเนียบขาวเป็นที่จับตาดูไปทั่วโลกนะครับ และเพราะเรื่องเนี่ยดูเหมือนว่านะจะทำให้เห็นว่าสหรัฐเนี่ยจะให้การสนับสนุนยูเครนนะครับอย่างเต็มที่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์หรืองบประมาณทางการทหารนะเพื่อให้ยูเครนยืนหยัดต่อสู้ต่อไปนะครับเพื่อที่จะป้องกันตัวเองนะรวมถึงการที่จะยึดคืนดินแดนที่ทางรัสเซียผนวกไปด้วยหรือไม่ เพราะว่ามีการนะนำประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะพร้อมประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยออกสื่อนะครับให้มีการสอบถามนะให้มีการเขาเรียกว่าตอบนะสิ่งที่ต้องการจะนำเสนอไปทั่วโลก รวมถึงการพาประธานาธิบดีนะเซเลนสกี้ไปกล่าวสุนทรพจน์นะครับในสภาคองเกรสของสหรัฐนะเพื่อเป็นการยืนยันนะการต่อสู้เพื่อเสรีภาพนะเพื่อประชาธิปไตยนะของยูเครนให้ทั่วโลกได้เห็นนะครับ ว่าการสู้ครั้งนี้เป็นการสู้นะเพื่อเสรีภาพ เป็นการสู้นะครับเพื่ออิสรภาพของยูเครนนะซึ่งถูกรัสเซียรุกรานนะครับและเป็นผู้ถูกกระทำนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นพล็อตเรื่องแบบนี้ก็เป็นการพูด นะโดยผ่านทางสื่อ นะว่ารัสเซีย นะครับจะต้อง ตระหนักนะจะต้องระมัดระวังว่าขณะนี้สหรัฐได้ก้าวเข้ามาหนุนยูเครนอย่างเต็มที่ไม่มีทางถอยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองนะครับจึงทำให้ นะทั่วโลกจับตาดูถึงความมีโอกาสที่จะชนตรงไหม นะระหว่างรัสเซียกับทางด้านสหรัฐแล้วก็เนโต้เป็นการชนตรงเลยไหม แต่สมรภูมิเนี่ยเกิดในยูเครนแต่เป็นการชนตรงนั่นหมายถึงว่าจะมีการต่อสู้ที่ยืดเยื้อและหนักขึ้นหนักขึ้นด้วยอาวุธใหม่ๆทันสมัยนะอาวุธที่ร้ายแรงมากขึ้น แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยนะทางยูเครนก็ได้ร้องขอระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับ PATRIOT นะซึ่งเชื่อว่า ล้ำสมัยที่สุดนะครับ สามารถป้องกันขีปนาวุธต่างๆโดรนนะครับรวมถึงอากาศยานจากทางรัสเซียนะครับเพราะฉะนั้น ยูเครนก็ร้องขอระบบ PATRIOT ทางสหรัฐไปซึ่งสหรัฐก็ตอบนะครับว่าจะมอบให้ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าล่าสุดและที่ผมฟังข่าวจากทางสหรัฐนะครับบอกว่าจะส่งระบบ PATRIOT เนี่ยให้ยูเครนอีกราว6เดือนข้างหน้านะครับ สิ่งที่ผมสงสัยก็คือว่าทำไมอีก6เดือนข้างหน้าซึ่งทางสหรัฐก็อ้างว่าเพราะเป็นระบบที่ซับซ้อนต้องมีการฝึกอบรมต้องมีการใช้เจ้าหน้าที่นะจากทางด้านสหรัฐแล้วก็เนโต้เนี่ยจำนวนมากนะครับมันไม่ง่าย นะแต่คำถามที่ผมถามคืออีก6เดือนมันแปลว่าอะไรครับอีก6เดือนแปลว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีกมากมายรัสเซียจะทำศึกใหญ่ นะจะเข้าไปยึดเคียฟนะจะเผด็จศึกภายใน6เดือนหรือเปล่ามีโอกาสสูงนะครับ เพราะฉะนั้นไม PATRIOT นะถึงส่งไปช้าจังนี่คือคำถามที่ผมถามต้องใช้ระยะเวลาถึง6เดือนเชียวหรือ แล้วจะป้องกันอะไรได้นะครับถ้ารัสเซียยังถล่มด้วยขีปนาวุธจำนวนมากอย่างเช่นทุกวันนี้อย่างเช่นที่เราเห็นในช่วงคริสต์มาสในช่วงปีใหม่ แล้วใน6เดือนต่อไปนี้จะไม่ถล่มหนักกว่านี้แหละฮะ ทำไม PATRIOT ไปช้า นะหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นข้อกล่าวอ้างอะไรหรือเปล่าที่ไม่อยากให้ PATRIOT เนี่ยเข้าไปในยูเครนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ